คนดูวันนี้มีแดดด้วย เธอ ความสุขมันหาง่ายมากเลยนะ แค่นอนตากแดด เอาเหนียง เอาเหนียงออกไป นี่ อุ่นมากเลยอะ วันนี้นะ พา พาลูกไปเอา อ่า ไปรับที่ดัดฟันเนี่ย เพราะว่า ทำ ไอ้ที่ดัดฟันไว้แบบ แล้วก็ วัดขนาดนู่นนี่นั่นเพิ่งจะได้ของวันนี้ อุ่นมากเลยอะ เจ็ดองศาวันนี้นะ ตอนเช้าสามองศา บ่ายๆเนี่ยออกไปรับลูกตอนเที่ยงครึ่งนี่อยู่ที่ประมาณ แปดเก้าองศา แล้วก็ตอนไม่มีแดดเลยนะ ฝนตกปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ตอนเนี้ย อ้าว แดดมาเต็ม แดดมาเต็ม เธอมันดีอะ มันดีมากเลยอะ โอ้ มันดี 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 ไม่ได้ร้อนนะ แต่มันกำลังอุ่น อุ่น อุ่น อืม อันนี้ทุกคนมาเล่าสู่กันฟัง ก็คือว่าที่เนี่ยนะ เราจะต้องตรวจฟันประจำปีใช่ไหม มันจะมีเป็นแบบ เอ่อ เป็น เป็นสมุดใช่ไหม ให้เราปั๊มเป็นคูปอง สมมติว่าเรา เราก็ตรวจปีละสองครั้ง ตรวจเสร็จหมอก็จะปั๊ม ให้เราอะไรเงี้ย ลูกด้วย ทีนี้ไอ้สองครั้งที่ปั๊มปั๊มไปเนี่ยนะ เพื่ออะไรรู้ป่ะ เพื่อที่ว่า พอ จน เพื่อให้เราอะมี มีวินัยในการแบบว่า ตรวจฟันไง เออ สุขภาพฟันดี สุขภาพฟันดีก็ฟันก็แข็งแรง ฟันแข็งแรงก็ไม่เป็นโรคนู่นนี่นี่นั่น เออ ฉันเคยอ่านนะ เขาบอกว่าบางทีโรคหลายๆโรค โรคหัวใจ โรคอะไรอย่างเงี้ย มันมาจาก มันแรกเริ่มมาจากเหงือกอักเสบนะเว้ย เฮ้ย มีงี้ด้วยอะ anyway อันนี้ อันนี้ยัง ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ เอาไป เอาไปหาข้อมูล แต่ว่าถ้าก็คือ สุขภาพฟันดีใช่ไหม เราก็ไม่ต้องใส่ฟันปลอม เพราะว่ารักษา รักษาฟันทีอะ มันเล่นลูกบอลโดนลูกพลับฉัน อ่ะ เอ่อ เวลาเรารักษาฟันหรือว่าทำฟันปลอมในช่วงที่แบบไว้ แก่ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย มันแพงนะเว้ย เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้น ป้องกันไว้ดีกว่ามานั่งรักษาไง เออ ก็นั่นแหละ ทีนี้ ไอ้สองครั้งที่เราไปหาหมอเวลาที่เราไปขูดหินปูนตรวจฟันอะไรเงี้ย มันก็ ฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่าย อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นรอบล่าสุดเนี้ย ฉันรู้สึกว่าฉัน ฉันรู้สึกว่ามันมีกลิ่นปากว่ะ มันต้องมีฟันผุหรือไม่ก็ไอ้ที่อุดไว้มันต้องหลุดแน่เลยอะไรเงี้ย ไปหาหมอใช่ปะ แล้วทีนี้หมอก็อุดฟันให้ แล้วเขาก็บอกว่า ไอ้ที่อุดเนี่ยนะ เราอะเลือกได้ว่าเราจะใช้แบบสีขาวหรือว่าสีที่มันเป็นอี อีนั่นอะดำๆอะ เขาเรียกอะไรอะ ที่มันเป็นอลูมิเนียมที่มันเป็น สีเงินเงินสีอะไรสักอย่างนั่นอะ เออ แบบทั่วไป อันนั้นก็คือฟรี แต่ว่าถ้าสมมติเราอยากได้สีขาวใช่ไหม ก็จ่ายตังค์ ฉันก็อ่ะโอเค จ่ายตังค์ เอาสีขาวแล้วกัน จะได้เป็นสีเนื้อเดียวกับฟัน ก็ ยี่ ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกยูประมาณนี้แหละ เออ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยู เกือบเกือบพันหนึ่ง แพงไหม อุดฟันหนึ่งพัน ไม่แพงเนาะ สีขาวด้วย เออ นั่นแหละ ฉันว่าไม่แพง แล้วก็ ทีนี้ฉันน่ะเป็นคนที่นอนกัดฟันนะ แต่เป็นมานานนมแล้วแหละ ตั้งแต่เด็กๆแล้ว ทีนี้หมออ่ะเขาก็คงเห็นไอ้ตรงผิวหน้าฟันเราเนี่ย มันอาจจะกร่อนมั้ง เขาก็เลยถามว่าเรานอนกัดฟันเหรออะไรเงี้ย แล้วหมอก็เลยทำที่ ที่ครอบฟันอะ ฉัน ฉันเรียกถูกไหม ที่มันจะเป็นใสๆอะ เราใส่ข้างล่างนะอย่างเดียว ตอนกลางคืนตอนนอนเราจะได้ไม่ เราจะได้ไม่กัดฟัน แล้วเราก็ เอ่อ มันรักษา รักษาเนื้อฟันอะ เออ นั่นแหละ หมอบอกว่าให้ใส่ประจำนะ อะไรอย่างเงี้ย ฟรีนะ เออ แหมจะเรียกว่าฟรีก็ไม่ถูกอะเนาะ มัน มันก็ไม่มีอะไรฟรีในโลกใบนี้ แต่ว่าเอาเป็นว่ามัน มัน cover อยู่ในภาษีที่เราจ่าย ประกันที่เราจ่าย เออ อย่างนี้ดีกว่า ก็ดีนะ ฉันชอบนะ ก็คือใส่ใจดี ไม่ต้องแบบมาให้เราบอกว่า เฮ้ย ทำไอ้นี่ให้หน่อย หรือว่า จริงๆ แล้วถ้าจะต้องทำจริงๆ มันราคาแพงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ที่เมืองไทยเขาแพงไหม ฉันไม่แน่ใจ ก็ได้อีที่ครอบฟันกัน กันไอ้ ไอ้เนี่ย ที่นอนกัดฟันมาหนึ่งอันใช่ไหม เสร็จลูกอ่ะ หมอก็ โอเค ลูกฉันเก้าขวบใช่ไหม อยู่ปสาม หมอก็ หมอ หมอฟันนะ หมอฟันทั่วไปเนี่ย เขาก็บอกว่า โอเค ลูกเนี่ยฟันเกยกันไปเกยกันมาเนี่ย ต้องดัดฟันแล้วแหละ เพราะฉะนั้นก็เขียนใบส่งตัวเอาไว้ตั้งแต่ตอนแปดขวบ ให้มาไปหาหมอจัดฟัน อ่ะ เราก็ไปติดต่อหมอจัดฟันไว้ ปึ๊บ พอปีนี้เก้าขวบใช่ไหม เริ่มจัดได้แล้ว ทีนี้เขาเริ่มจัดเลยนะเธอ เร็วเปล่าไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันไม่เคยจัดฟัน ที่บ้านก็ไม่เคยมีคนจัดฟันนะ แล้วหมอนะ หมอจัดฟันอ่ะ เขาก็บอกว่า มันเหมือน เหมือนโทษว่าเป็นยีนเอเชียเว้ย เขาบอกว่าส่วนมากคนเอเชียเนี่ย โซนโซนเราเนี่ยนะ เวียดนามเอ่ย ไทยเอ่ยเนี่ย จะมีแบบความที่ฟันไม่สวย อย่างนี้ดีกว่า ฟันแบบเกยกันไปเกยกันมาอย่างนี้แหละ อ่ะ โทษยีนฉันว่าเฮ้ย ก็ เออ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ <laughs> ก็ว่างั้นก็ว่ากัน แล้วทีนี้หมอก็นัดพิมพ์ฟัน นับนู่นนี่นั่น นับมารอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ รอบที่ห้ามั้ง เออ วันนี้เราไปรับไอ้ที่ดัดฟัน เด็กที่นี่เขาก็ดัดฟันกันเริ่มมาตั้งแต่เนี้ย ปสาม ปสี่นี่ก็เริ่มแล้วนะ ลูกเก้าขวบนี่อยู่ปสามนะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบถอดได้นะ ใส่เข้าไปแล้วก็เป็นเหล็กอันนึงนี้ ยาวอย่างนี้กับข้างล่าง เออ มีสีให้เด็กเลือก มีเขียนชื่อได้ด้วยนะ เออ แล้วก็เวลากินข้าวกับเวลาเล่นกีฬาเนี่ยเอาออก ถ้านอกนั้นก็คือใส่ประจำ อืม ก็ดีเนาะ ไออันเนี้ยนะ จะบอกว่าฟรีมันก็ไม่ใช่ฟรี ไม่มีของฟรีเนาะ ก็คือว่าประกันจ่าย แต่ว่าประกันบอกว่าอย่างนี้ หมอบอกว่าอย่างนี้ ตั้งแต่แรกเริ่มนะ จนถึงสิ้นสุดการจัดฟันเนี่ย มัน มันจะมีค่าใช้จ่ายมาเป็นงวดๆเนาะ มาเป็นรอบๆ แต่ละรอบเนี่ยก็คือว่าเราออกเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ไปเรื่อยๆ จนจบการรักษา อาจจะเรียกอย่างนี้ดีกว่า จบการรักษาใช่ไหม อาจจะกี่ปีก็ว่ากันไปนั่นแหละ เอ่อ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประกันจ่าย แต่ว่าไอ้ที่เราจ่ายไปทั้งหมดเนี่ยนะ จนสิ้นสุดการรักษาเลยนะ จะ สี่ ปี ห้า ปีอะไรก็ไม่รู้แหละ วันสุดท้ายอะที่ ที่เรารักษาเนี่ย ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจ่ายไปเราจะได้คืน เออ ก็เท่ากับว่า ก็เท่ากับว่าฟรีแหละเนาะ แต่ว่ามีบางส่วนที่เราจะต้องสำรองจ่ายไปก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคเนาะ ก็ไม่ ไม่แย่ มันก็คือ มันก็คือเงินภาษีของเรานั่นแหละ เออ เงินประกันที่เราจ่ายไปอะไรเงี้ย นั่นแหละ เล่าสู่กันฟังทุกคน อากาศดี แดด มีแดด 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 แล้วก็มีพลังว่ะ เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ เหมือนแบบ พอแบบฝนตกนะ อากาศหม่นๆนะ มันจิตใจมันก็แบบขมุกขมัวเนาะ แต่พอแบบเออเจอแดดเนี่ย สบาย สบายมากเลยอะ ให้ฉันนอนตรงนี้ได้เลยนะ ตอนนี้นี่ประมาณห้าโมง ห้าโมงเย็น ห้าโมงครึ่ง เดี๋ยวดูสิ เออ ห้าโมงยี่สิบ ก็ประมาณนี้ มาทักทายแล้วสู่กันฟังทุกคน มาแล้ว